มันเยอะมากนะมันก็ต้องถามไปด้วยตอบไปด้วยนะแต่เกินๆก็คือพี่กับภรรยาเนี่ยเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วแล้วก็ คืองานตอนเนี้ยเราเหมือนเราปลดเกษียณมา แล้วเรามาหาทำอะไรสิ่งที่เราชอบ ปกติจะเดินทางทำบุญตามอีสาน ทีนี้เมื่อเราให้ว่าตอนนี้เรามีเวลาแล้วนะ กำลังกายยังมีเราชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้นทำอะไรมีความสุขทำสิ่งนั้นก็คือเราชอบม้าเราเลี้ยงม้าแล้วก็ไปได้เจ้าโรสมาเนี่ย โดยไปมาทุกที่สนามม้าพี่ไปมาหมด ก็มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยชื่อป๊อกเนี่ยก็มาชวนไปที่North and South Stable แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้แหละ อยู่มาได้เดือนหนึ่งมาตั้งแต่ 14 พฤศจิกา55 พอธันวา ต๋องเขาป่วยเขาไม่สบายแล้วก็เสียชีวิต ลงตอนนั้นก็ นึกขึ้นในใจนะเราสามีเราก็เป็นคนที่ยังไงล่ะ ส่วนมากจะใช้ใจนำหน้าก่อนว่า
ครับ
อธิษฐานว่าถ้าบุญวาสนาเรามีก็ขอให้เจอคนดีๆเข้ามาเป็นครูพี่เลี้ยงให้น้องโรส
ครับ
ก็ได้กลยุทธ์มา เดี๋ยวในกลยุทธ์มาตั้งแต่เดือน มกรา
มกราตั้งแต่ต้นปี
คือเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำในสิ่งที่รัก ถ้าเราทำงานอยู่นั่นเราก็เป็นมนุษย์งาน
ครับใช่ครับ
ในเมื่อเงินเดือนหรือว่าเรามีกำลังพอแล้วที่เราจะ อยู่ตัว
ครับ
เราออกมาเนี่ยโอเคไม่ใช่คนรวยแต่ว่าเรา มี ปัจจัยที่เราจะ อยู่ได้ เราซื้อมาตัดสินใจมาว่า ไม่ได้คิดว่าจะหวังกำไรอะไรเราทำไปด้วยความรักเป็นพื้นฐานก่อนเพราะฉะนั้นเราไม่คิดว่าความสูญเสียในเรื่องเงินตราอะไรเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือ ชีวิตของม้าตัวหนึ่ง ชีวิตของผู้คนที่สัมพันธ์กันไม่ว่าคนเลี้ยงเทรนเนอร์หรือว่าเพื่อนฝูงในวงการอาชาอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เราได้มาเยอะ เราทำให้มีสังคมเกิดขึ้นเรามีสังคมที่ดีเกิดขึ้นแล้วเราก็มาถ่ายทอดความรู้สึกสิ่งดีๆให้เขา ในการที่จะเลี้ยงม้าซึ่งคงเป็นที่ทราบกันดีนะว่า วงการอาชาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างยาก มันเละเทะใช่
มัน หลายสิ่งหลายอย่างปะปนกันไปหมดแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน
มันมั่วหลายสิ่งหลายอย่างปะปน ทีนี้ไอ้เราเนี่ยไม่มีกำลังที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก
ครับ
เราต้องเริ่มที่ตัวเราเองถึงมันจะเป็นจุดเล็กจุดน้อยจริงๆให้เราทำเถอะเพราะนั้นตรงนี้
ครับเหมือนกับเราสร้างขึ้นมาใหม่
เราก็สร้างขึ้นมาใหม่เรามาให้เทรนเนอร์ให้พี่เลี้ยง ให้เขาให้สิ่งดีๆให้เขา ให้เขาเลี้ยงม้าเราดีเราให้ความเป็นอยู่เขาดี อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน แล้วเราจะทำม้าให้เป็นม้าแข่งจริงๆความตั้งใจจริงๆเนี่ย การเป็นเจ้าของม้าเนี่ยซึ่งแรกๆเข้ามาเนี่ยเราสัมผัสวงการอาชาแล้ว พอจะไปดูม้าแข่งหรือจะไปเราก็อยากรู้นะเอ๊ะนี่ม้าสายเลือดอะไรเจ้าของเป็นใครแล้วเขาซ้อมไง เราไม่สามารถเข้าไปได้เลยมีแต่เป็นความลับ
ครับ
ความลับหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะเจ้าของจะว่ามีแต่ปิดบังหมดคนนั้นเจ้าของคนนี้เทรนไม่รู้เรื่องจริงหมดทีนี้ พอเราเป็นเนี่ยเราอยาก จะทำอะไรที่เป็นกีฬาที่เป็นสากลปกติของเราอ่ะเอ๊ะโรสก็เป็นนักกีฬา ทำไมจะต้องมันมีอะไรเป็นความลับเลยก็เลยตั้งใจว่าถ้าเรามีม้าเนี่ย เราจะทำอะไรที่มันเป็นหลักสากลธรรมชาติ อยากจะให้เป็นกีฬาม้าแข่งจริงๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้ามา ใน SiamHorse เนี่ยนะเราก็อยาก ให้เขารู้เลยว่า ม้าตัวเนี้ย จะเป็นม้าที่เป็นขวัญใจถึงแม้เราจะยังไม่ทราบผลหรอกว่าข้างหน้าเขาจะแพ้ชนะยังไงก็ตามแต่เราจะให้เขาเป็นนักกีฬาเป็นม้ายอดนักสู้เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีได้ ไม่มากก็น้อยซึ่งเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งซึ่งผมกับภรรยานี่ตั้งใจกันแล้วก็ อยากเลี้ยงเขาเพื่อด้วยจิตใจจริงๆ เราเลี้ยงด้วยอาหารด้วยวิตามินอะไรที่ดีเรามาให้เขาหมด เทรนที่ดีหรือว่าคนเลี้ยงที่ดีเราเอามาให้เขาหมดเลี้ยงดูเขาที่ให้ดี โดยที่ไม่ให้ เขาเจ็บหรือเขาไม่สบายให้น้อยที่สุด คือให้เขาทำหน้าที่เมื่อเลี้ยงเขาดีเราก็คิดว่าสิ่งดีๆก็จะตามกลับมานะฮะแล้วก็คิดไว้ในใจเลยว่าถ้าม้าตัวนี้ได้ลงแข่งขันนะ คือเขาแข่งเต็มที่จริงๆ แข่งด้วยน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยตรงนี้แหละครับแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นความลับสำหรับน้องโรสเลย
ครับเพราะว่าคนเราเกิดมาจากความรัก
เราเกิดมาจากความรักคือเราไม่ได้ไปขัดขวางเราไม่ได้แข่งแย่งชิงดีกับใครเราแข่งกับตัวเราเองเราทำในสิ่งที่เรารัก
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งแย่งชิงดีกับใคร
แล้วโดยเฉพาะ ผมมีกำลังใจที่สำคัญอย่างยิ่งคือภรรยาผมเนี่ยแหละฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของม้าตัวจริงเนี่ยเลย
ทำให้เกิด
ครับ
เจ้าโรสตัวนี้ขึ้นมา
ทำให้เกิดเจ้ารถตัวนี้แล้ว หัวใจภรรยาผมก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยฮะ
ครับ
นะฮะผมก็เลย สองแรงแข็งขันที่พร้อมที่จะ ทำอะไรที่ให้มันเกิด สีสันหรือว่าความเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยให้มันเกิด อย่างน้อยเราเริ่มที่ตัวเราครับเราอย่าเพิ่งไปเรียกร้องหาแต่ให้เราทำให้เกิดขึ้นที่ตัวเรา
ครับแล้วเราก็มายืนอยู่ในแปลงม้านะครับวันนี้ผมพา แฟนอาจารย์ทุกท่านมาพบกับเจ้าของมือใหม่นะครับ ซึ่ง เกิดมาจากความรักทั้งนั้นนะครับ ในกีฬาม้าแข่ง เจ้าโรสนี่ก็คือความรักที่ได้มาครอบครองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเจ้าของตัวจริงเลยครับ ให้พี่โต้งแนะนำนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมเอาชื่อเต็มๆเลยนะภัทรภูมิเพ็ญเจริญนะครับ
ครับผม ครับ
กับภรรยาผมหม่อมหลวงอนิชานทองใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งม้าน้องโรสที่เห็นเนี่ยเกิดจากความรักของเราทั้งสองที่มีต่อเขาแล้วก็ มันเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อเรา
ครับ
นะฮะ แล้วตั้งแต่วันที่ไปดูเขาวันแรก เราก็คิดอยู่ในใจนะฮะถ้าว่ามันมีอะไรดล จิตดลใจที่เราจะมีบุญสัมพันธ์กันหรือวาสนา ถึงกันเนี่ยก็ขอให้มีเหตุปัจจัยต่างๆเกื้อกูลให้เขามาอยู่ร่วมกับเรา
ครับ
แล้วมันก็เป็นไปจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
ครับผมทีนี้อยากจะให้เจ้าของตัวจริงพูดนิดนึง
ตัวจริงนะครับ เจ้าของตัวจริง
ครับเจ้าพูดนิดนึงครับรู้สึกยังไงเกี่ยวกับม้าตัวนี้ครับ
ม้าตัวนี้เนี่ย เดิมทีเดียวเนี่ยเราไม่ได้คิด แต่ว่าเราเห็นเขาจากโบรชัวร์นะคะในโปรแกรมแข่งอยู่หลายครั้งแล้วเราก็ตื่นเต้นว่าเขาเป็นลูกของแชมป์ดาร์บี้ปี 51 ทีนี้ด้วยเหตุบังเอิญที่มีน้องชายที่รัก กีฬาแข่งม้าเหมือนกันเขาก็ชวนไปดูม้าตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ เป็นม้าที่สะดุดตาเพราะว่าหนึ่งเขา ไม่ก้าวร้าวนะคะถึงแม้ว่า รูปร่างลักษณะภายนอกที่เห็นวันแรกเนี่ยจะเต็มไปด้วยกลากเกลื่อนตามนิสัยของม้านะคะที่ยังไม่ได้ขัดเกลา
ครับผม
แต่ว่าเขามีความพิเศษตรงที่ว่าด่างหน้านะคะเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ดวงตาที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
ดวงตาถ้าได้เห็นนะคะคือสองข้างไม่เท่ากัน ข้างซ้ายเขาจะตาเขาจะใครๆก็จะเรียกว่าตาแหวนแต่ว่าทางกลยุทธ์บอกว่าไม่ใช่นะคะแต่ตาด้านขวานี่จะเป็นตาด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตาที่อ่อนโยนมากแต่ตาด้านขวานี่จะดุดัน
ครับ ครับ
เวลาที่เขาก้มหน้าลงวิ่งเนี่ยตาเขาจะมุ่งมั่นมาก จะไม่ลักษณะจะไม่เหมือนใครนะคะหน้าก็เป็นเลขหนึ่งซึ่งไม่เหมือนใครเลย
ครับ แล้วตัวนี้ตั้งใจวางแผนไว้ยังไงบ้างครับกับการที่จะให้เขาลงไปสัมผัสกับสนามแข่งจริง
ก็คงไปเป็นไปตามโปรแกรมของเทรนเนอร์นะคะคือว่าเราไว้ใจเทรนเนอร์ ว่าเขาจะวางแผนยังไงเราคิดว่าฝีมือของกลยุทธ์เนี่ยไม่แพ้ใครในประเทศแล้วล่ะเพราะว่า
ครับผม
ตั้งคือ
แนวหน้าของประเทศไทยเหมือนกัน
แนวหน้าของประเทศไทยคือเราเองเนี่ยเราตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้กลยุทธ์มาช่วยแต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ที่คอกเดิมแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็มีแรงปรารถนาอยากจะ ได้มาเทรนม้าตัวนี้นะคะแล้วเขาก็มาขอเราเองนะคะว่าหลังจากที่คุณวุฒิชัยได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ครับ
ก็เราก็ได้เขาได้กลยุทธ์มาดู ซึ่งบอกตรงว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆที่มี มือหนึ่งของประเทศไทยคนหนึ่ง
ครับผม
ที่มาดูม้าตัวนี้เราก็คิดว่าม้าตัวนี้ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าม้ามันจะวิ่งออกมายังไงไม่รู้ด้วยว่าม้ามันจะวิ่งได้หรือไม่ได้
ครับ
ยิ่งเขาบอกว่าม้ามีแวว
ครับ
แสดงว่าถ้าเขาชอบเนี่ยแสดงว่าม้าตัวนี้ต้องมีอะไร
ครับเทรนเนอร์จะรู้ดี
ใช่
ที่สุดครับผม
ใช่
อันนี้ผมก็ยืนอยู่กับเทรนเนอร์ประจำตัวเจ้าโรสนะครับผม ไม่ใช่ใครที่ไหน นะครับเป็นพี่กุยโคลยุทธ์นะครับผม
ครับ
ก็อยากจะให้พี่ บอกกับทางแฟนชากับชาวเว็บ
ครับ
นะครับนิดนึงว่าพี่เนี่ย สะดุดตาเจ้าโรสยังไงนะครับเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ย ผมคิดได้เลยว่าพี่อยู่วงการนี้มาเนี่ย
ครับ
น่าจะเกิน 90% มีความรักม้าในตัวของมันที่สุด
ครับ ครับผม
นะครับมันมีอะไรจุดอะไรให้
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาพี่โต้งกับพี่กุ้งเอาม้ามาเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก็คือม้าเขามาเช่าในคอก
ครับ
เมื่อสมัยตอนที่ผมดูคุณชิดมณีเรื่องออคิดเนี่ย
ครับ
แต่เมื่อพี่เขาเข้ามา ผมก็จะเจอเขาเขาก็เห็นตอนนั้นที่ลงหนังสือของคุณชนะ
ครับ
ของน้องออนเนี่ย เดอะฮอตอะไรเนี่ย
ครับครับ
ผมก็เห็นม้าตัวเนี้ยโอ้พี่ม้าตัวนี้ใช้ได้นะ แล้วอยู่เทรนเนอร์เนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ผมที่ผมเคารพคือพี่ต๋องวุฒิชัยเนี่ย
ครับ ครับ
แกก็ดูอยู่ผมก็จะแอบข้างแกพี่ต๋องพี่ทำดีนะ เคยคุยกันว่าคือพี่เข้าใจว่าพี่ต๋องเขาอยากได้รถมอเตอร์คอร์สเล็กๆเนี่ย
ครับ
ผมบอกพี่ต๋องม้าตัวเนี้ยจะทำให้พี่ได้ แต่อยู่ๆเสร็จเขามากระทันหันเขามาป่วย พอมาป่วยเสร็จปุ๊บ ม้าตัวนี้ผมพูดได้เลยว่าทุกคนอยากดูแน่นอนแต่ผมก็พูดกับพี่กันสองคนพี่มีอะไรผมช่วยบอกนะ คือผมไม่ได้ขอเขาดูนะแต่ผมบอกพี่มีอะไรช่วย
ครับ
แกก็บอกคุยกันเลย ผมบอกพี่งั้นตัวนี้ผมขอดูแล้วกันเขาก็ให้ คือเราทำอะไรทุกสิ่งอย่างทำด้วยความรักคือให้ผมทำงานอื่นผมก็ทำไม่ได้หรอก
ครับ
พูดตรงๆพี่มีความหวังคือพี่จะทำให้เขา เป็นม้าที่ ในสิ่งที่พี่รักมาเจอเจ้าของที่มีความรักพี่เชื่อนะว่าสนุกอ่ะพี่เชื่อพี่ทำได้แต่ไม่รู้ไปถึงไหนนะ
ครับ ครับ <laughs>
แล้วแต่วาสนา
แต่ชื่อพี่อยู่ในวงการนี่แนวหน้าครับเรื่องการ
มันแล้วแต่วาสนา
เทรนม้าเรื่องอะไร
แล้วเราไม่ได้ไปอะไรกับใคร
แล้วก็เป็นสิ่งนี้ที่ทำให้ผมและทีมงานต้องมาค้นหาในตัวเจ้าโรส
ถูก
นะครับ
แล้วเขาก็เป็นม้าที่มันที่เป็นสิ่งที่ข้างหน้าเราไม่เห็นแต่พี่ว่าถ้าคนมองอ่ะสายเลือดสายพันธุ์หุ่นก้าน
ครับ
รอนิดนึง
ครับ
แล้ววงการม้าจะดีขึ้นถ้าเมื่อไรเหมือนพี่ขี่ม้าสมัยก่อนเนี่ยกลยุทธ์ขี่ตัวไหนสำล้อ แท็กซี่ตุ๊กๆก็ต้องจอดมาแทงม้าพี่เพราะพี่ไม่เคยดึงม้า
ครับ ครับ ครับ
คือพี่อาจจะดูม้าคุณพัฒนาคนตอนนั้นก็ยังแค่ เพราะไม่มีโซเชียลมีเดีย
ครับ
แต่ทุกวันนี้ถ้า RoyalRose ลงเมื่อไหร่อาจเขาจะไปสอบคนก็ตาม
ครับ
สักวันหนึ่งอาจจะรู้ก็ได้ว่าไอ้เงินผ่านประตู50 บาท100เนี่ย เพื่อเขามาดูม้าเราตัวเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มนะ
ครับ จริงครับ
ก็ไม่เป็นไรถือว่า ก็รอลูกเขาก็ได้
ครับ
คือถ้ามันไม่เก่งขึ้นมานะตรงนี้เราว่าเราประสบความสำเร็จตรงที่ว่าเราสามารถรวบรวม สิ่งที่ดีมารวมกันได้คือม้าที่ดีแล้วก็
ครับ
คนดีๆหลายๆคนเนี่ยเรามา มีความสัมพันธ์ร่วมกัน
ครับ
เรามา คือพูดง่ายมี เป้าหมายเดียวกันรวมคนที่มีคนเป้าหมายเดียวกันมารวมกันไง
เลี้ยงม้าเนี่ยทุกคนต้องเลี้ยงม้าต้องเก่ง
อืม
นายทุนต้องมีกำไร
อืม
ผมคิดกับพี่โต้งกับพี่กุ้งไว้ก่อนเลยพี่เราขาดทุนก่อนแล้ว
อืม
ครับ
ไม่เก่งไม่เป็นไร
เก่ง
ครับ
แต่เก่งขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ดูแล้วเจ้ารถ
ขาดทุนแน่นอน
อืม
ครับ
แต่ดูแล้วเจ้าโรสนี่มันสมส่วนทุกอย่าง
อ้าวใช่ไง
มีทั้งเจ้าของที่เกิดมาจากความรักเทรนเนอร์ก็มีใจรักม้า
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็พวกเราชาว SiamHorse
ทีมงานถูกก็แค่นั้นเอง
รักม้า แล้วก็ในเว็บตอนนี้มีรูปเจ้าโรส
ก็
เยอะที่สุด
ผมท้าได้เลยนะว่าวงการม้าไม่มีใครกล้าทำ
<laughs> ครับ
ผมคุยกับพี่โต้งพี่กุ้งพี่โต้งทำไปเถอะผมก็กล้าทำ
ครับ
ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เลี้ยงม้าเป็นธุรกิจ
ครับ
เราเลี้ยงม้าด้วยความรัก
ครับ
ก็เหมือนเนี่ยเขาสร้างเว็บม้าแห่งความรักตัวนี้อาจจะไม่เก่งแต่ผมว่าเขารักเขาแน่นอนคือแข่งอะแทงไปเลยไม่ดึงแน่นอน
ครับ <laughs> ครับผม ครับ
เก่งไม่เก่งเนี่ยแต่ถ้าเขาเก่งขึ้นมาก็ช่วยเชียร์เขาด้วย
อืม
ความรักของเราทุกอย่างที่มีอยู่ในองค์ประกอบนี้รวมอยู่เจ้าโรสตัวเดียวเลย
ถูก ถูก
ครับ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถูก
มันน่าจะเป็นพลังสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีที่งามในวงการ
ครับ ครับผม ก็คือเท่าที่ผมดูจากในเว็บพี่ศิลปชัยเ
ไม่มากก็น้อยอะแหละ
ครับ
คยมีม้า แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ถูก
ครับ
แต่คราวนี้ ผมคิดว่าเจ้า RoyalRose น่าจะทำให้เว็บเรามีสีสันขึ้นมาได้อีก
ก็ลองดูนะว่าอย่างพี่กุ้งกับพี่โต้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
ผมเป็นเทรนเนอร์เนี่ยเขาถามผมคำหนึ่งเนี่ยรักเมียกับม้าผมรักม้ามากกว่า
ครับ
เออ
อันนี้พี่กำลังจะลดใช่ไหมครับ
คุณแม่จูงมั่ง
ใช่กำลังนี่ที่ไปซ้อมไปรีดเขาไปอะไรเขาเขาเป็นม้าที่รู้ภาษาแต่ที่พี่เชื่ออยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ ครับ ครับ
สายพันธุ์
ครับ
พี่เชื่อเขา
ครับ
ดึงขึ้นดึงขึ้นค่ะ
น้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็เขาเป็นหลานแมมโบ้แล้วก็คือแม่เขาก็คือสายที่เวนิว
ครับ ครับ
คนที่ เล่นม้ามาหรืออยู่วงการม้าต้องเชื่อเรื่องสายพันธุ์
ผมว่ามีส่วนสำคัญมาก
100% ครับ
ครับ
ม้านี่เลือดนิ่งที่สุด
เป็นหลักก่อนสายเลือด
ครับ
มันไม่เหมือนไก่ไก่ต้องเอาควาดต้องเข้านี่แต่ม้าเนี่ยเขาโชว์เป็นม้านักวิ่ง
ครับ
หนึ่งความแข็งแรงสอง
ครับ
ความ speed
ครับ
สามสายพันธุ์สี่การเลี้ยง
ครับ
ห้าการ train
ครับ
หกจ็อกกี้
ครับ
เจ็ดม้าออกซองมาเขาจะบอกเราเลยว่าคุณเก่งไม่เก่ง
อ๋ออันนี้คือเทคนิค
ใช่แล้วซ้อมเสร็จอย่าให้มีการเจ็บปวด